อย่าเอาทหารมายืนโดโดเดเดอยู่กลางสี่แยกในกรุงเทพเลยเสียบรรยากาศ ถ้าจะเอาเศรษฐาออกมันจะยากอะไรก็บอกปปช.ชี้มูลก็แค่นี้นะครับไปดึงไว้ทำไมปปช.น่ะรู้อยู่แล้วว่าผิด ในเดือนพฤษภาคมจะมีเหตุการณ์3เหตุการณ์ มิถุนาจ่อไปถึงพฤษภาจ่อไปถึงมิถุนาจะมีเหตุการณ์3เหตุการณ์ เหตุการณ์3เหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นคือเหตุการณ์ที่1การยุบพรรคก้าวไกล เหตุการณ์ที่2การกลับไปติดคุก อีกครั้งหนึ่ง ของ ท่านผู้นำ ก็คือทักษิณชินวัตร เหตุการณ์ที่3ก็คือการชี้ มูลคดีของ นายเศรษฐาทวีสิน3เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องถึงเดือนมิถุนายน ที่ผมใช้คำว่าเศรษฐาผงาดหลังนายใหญ่จ่อติดคุก ก็คือ การเตรียมการในการที่จะพ้นผิด ของนายเศรษฐา นายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนี้ มีเรื่องรอชี้มูล อย่างน้อยก็หนึ่งเรื่องนะ ที่จ่อแล้ว มีเรื่องตำรวจอยู่2เรื่อง แต่เรื่องหนึ่งนี่จ่อมากเพราะว่า ไม่ได้ต้องใช้ การวินิจฉัยอะไรมากมาย เมื่อมีการขับเคลื่อน ที่จับสัญญาณได้ว่ามีคณะ ที่กำลังพยายามจะช่วยเศรษฐา ให้การชี้มูลครั้งนี้ เป็นบวกกับนายเศรษฐา เพราะเรื่องนี้มันยาวนานมาแล้วครับ มีการร้องเอาผิด จริยธรรม ที่นายเศรษฐาทวีสินดำเนินการผิดรัฐธรรมนูญและ เข้าข่ายผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้ง โยกย้ายผู้กำกับหรือกรณีตั๋วเพื่อไทย ต้องบอกท่านทั้งหลายครับ คนที่ขู่ฟอดฟอด จะยึดเก้าอี้นายกรัฐมนตรี มาจากพรรคเพื่อไทย ก็คือยึดมาจากนายเศรษฐาชินวัตรเนี่ยโอ้ไม่ใช่นายเศรษฐาทวีสิน ขออภัยครับ ใส่นามสกุลผิดเศรษฐาชินวัตร จริงๆแกชื่อเศรษฐาทวีสิน ก็มีเรื่องเดียวมีประเด็นเดียวครับ ที่จะสามารถเอาเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ออกจาก พรรคเพื่อไทยออกจากก้นของนายเศรษฐาได้มีเรื่องเดียว อย่าไปสรรหาเรื่องอื่นครับมีเรื่องนี้ล่ะเพราะเรื่องนี้มันจ่อแล้ว นั่นคือเรื่องตั๋วโยกย้ายผู้กำกับ พรรคเพื่อไทยที่นายเศรษฐาไปรับสารภาพ ในที่ประชุมสสพรรค ที่ทำการพรรค ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ในนั้นก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่งฟังกันอยู่เต็ม มีนางสาวอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคนั่งฟังอยู่ด้วย นายเศรษฐาก็ไปพูดในลักษณะ เอาบุญเอาคุณ กับผู้แทนราษฎร ว่า มีทั้งผู้ ผิดหวังและผู้สมหวัง ในกรณีย้ายตำรวจเพราะขอมาเยอะเหลือเกิน ในห้องนี้มีทั้งผู้ผิดหวังและผู้สมหวัง มันก็มัดแหละครับมันไม่ได้มีอะไรมาก ถ้านายเศรษฐาถูกชี้มูลมีความผิดในกรณีนี้ ก็ต้องยกเครดิตให้กับพี่ศรีเพราะพี่ศรี เป็นคนไปยื่นเรื่องนี้ แล้วก็มีคนไปตามเรื่องนี้หลายคน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นี่ก็อึกอึก อักอัก พูดไม่ชัดในเรื่องนี้ ว่าจะชี้มูลเมื่อไหร่ เพราะเรื่องนี้ไม่มีซับซ้อนครับ เพราะมันมีเอกสารประกอบอยู่แค่3อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือคลิปภาพ และเสียง ซึ่งมันว่อนไปทั่วแล้วนี่ ไปดูดมาจากตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ ทีมงานเนี่ยเขาเอามาลงไว้ อีกครั้งหนึ่งใน แอปพลิเคชัน TikTok ของผมของ Facebook บ้างของ YouTube บ้างเดี๋ยวจะบอกเขาวันนี้ เดี๋ยวกลัวทุกท่านลืม หนึ่งคลิปภาพ และเสียง ที่นายเศรษฐาได้พูด
หนี้นอกระบบเนี่ยก็เป็นหนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหนี้ในระบบด้วย นะครับตรงนี้เราก็จะมีการประชุมวันที่ 28 นี้นะครับโดยเอาดำริของท่านสสมานิตเนี่ย คุณมานิตเนี่ยเป็นคนที่ บอกให้เราไปคุยกันระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับแล้วก็ผู้การจังหวัดด้วยนะครับความปกครองความมั่นคงมาคุยกันเพื่อที่จะเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาแล้วก็ขจัดปัญหานี้ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการ ประชุมร่วมเป็นครั้งแรกระหว่างนายอำเภอ กับผู้กำกับ ใหม่นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้นะครับที่ขอตำแหน่งแฟนเพราะว่ารู้สึกว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวังนะครับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่เรา เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้แล้วก็กำจัด ปัญหานี้ออกไป
อย่างที่สองก็คือรัฐธรรมนูญ มีอยู่ประมาณ2 มาตราครับ อย่างที่สามก็คือประมวลจริยธรรม ข้าราชการการเมืองปี 2561 ออกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็สามเรื่องนี้แหละครับประกอบ ซึ่งก็ไม่ต้องวินิจฉัยอะไรเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วเขาห้ามรัฐธรรมนูญเขาห้ามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้าย และเขาห้ามรัฐมนตรีไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนนายเศรษฐาก็รับสารภาพไปเรียบร้อย จึงบอกให้กับคนที่กำลังนั่ง ขู่ฟอดฟอด ไม่ว่าจะทางออนไลน์ไม่ว่าจะทางวงประชุมว่า ถ้าจะเอาเศรษฐาทวีสินออกมันมีเรื่องเดียว จะไปวางแผน หาน้ำมันมาเติมรถถังรถหุ้มเกาะ ให้มันเปลืองอะไรครับ ให้มันเสียภาพพจน์ภาพลักษณ์ของประเทศทำไม ก็ทำไปตามกฎหมายสิอยากจะเอาเศรษฐาทวีสินออก เพราะว่าโกรธ นายใหญ่ ด็อกเตอร์ทักษิณไม่ปฏิบัติตามสัญญาดิวลังกาวีโกรธเขา ด่าเขา วันนี้ก็ด่าเขาอีกแล้วมีแต่นักการเมืองชั่ว เท่านั้นที่กลัวทหาร คู่ฟอดฟอดอยู่นั่นล่ะ <laughs> เสียบรรยากาศบ้านเมืองหมด ไม่ต้องไปลากรถถังออกมานะครับ ไม่ต้องไปลากรถหุ้มเกาะ ไม่ต้องไปเอารถแฮมวี่มา ไม่ต้องให้ทหารมายืนโบกโบกเบ๊กเบ๊ก เก้เก้กังกัง อยู่ตามสี่แยกต่างๆมันร้อน ทหารจะต้องมีหน้าที่ไปปกป้องแนวชายแดน นู่นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองกำลัง บูรพา กองกำลังนเรศวรนู่นเขาอยู่ตามชายแดน ไปช่วยเขานะครับ อย่าเอาทหารมายืนโดโดเดเดอยู่กลางสี่แยกในกรุงเทพเลยเสียบรรยากาศ ถ้าจะเอาเศรษฐาออกมันจะยากอะไรก็บอกปปช.ชี้มูลก็แค่นี้นะครับไปดึงไว้ทำไมปปช.น่ะรู้อยู่แล้วว่าผิด ก็รู้อยู่แล้วว่ามีคณะบุคคลไปดึงเรื่องนี้ไว้ ในขั้นอนุกรรมการไม่ให้ดำเนินการสักที มันไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเรื่องนี้ครับผิดก็คือผิด ผิดจริยธรรมก็ชี้มูลชี้มูลก็หยุดปฏิบัติหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เอาเรื่องไปเข้าศาล ภายใน30วันศาลก็มีคำพิพากษาเรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย นี่ก็ชี้มูลมาแล้วนี่ สหายแสงสสพลังประชารัฐ นี่ ครอบครองที่ดินนี่ก็ชี้ไปอีกนี่อดีตสสอีกคนนึงเนี่ย แจ้งบัญชีทรัพย์สิน เป็นเท็จ นี่3 คนแล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะจะชี้มูล นายเศรษฐาทวีสิน ผมไม่ต้องการจะเห็นภาพทหารมายืนโดโดเดเด เก้เก้กังกังอยู่ตามสี่แยก <laughs> คือมันทำได้ผมบอกคุณจะรัฐประหารวันนี้ก็ทำได้ บ้านคุณเศรษฐาคุณก็ไปดูมาหลายครั้งแล้ว เอาคนไปจับสัก30 คนก็จับมาได้แล้ว มันจะยากอะไรไปจับคุณเศรษฐาไปจับคุณทักษิณเนี่ย คุณทักษิณก็อยู่บ้านคนละหลังกับภรรยาท่านภรรยาท่านอยู่อีกหลังหนึ่ง คนละมุมเมืองท่านไปอยู่อีกหลังหนึ่ง เพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> อยู่คนละที่ ก็ไปจับเศรษฐาไปจับทักษิณก็จบแล้วรัฐประหารแต่ผมไม่อยากให้ทำ ไม่อยากให้ทำให้ทำตามกฎหมายครับ เพราะมันมีเรื่องที่ร้องอยู่แล้ว นี่บอกไว้พวก ทั้งหลายที่นั่งสุมหัวกันแล้วผมชักรำคาญแล้วเนี่ย มานั่งสุมหัวกันวางแผนจะเคลื่อนรถถังออกมาตรงนี้จะทำอย่างนั้นจะทำนี้จะไปทำทำไม เสียเวลา ให้เป็นไปตามกฎหมายสิครับ เข้าใจไหมคำว่ากฎหมายนะมันผิดอยู่แล้วเราไม่ได้ไปใส่ร้ายเขาไม่ได้ไปทำร้ายเขาไม่ได้ไปกลั่นแกล้งเขาเพราะเขาทำเอง เขารับสารภาพเองว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม ท่านทั้งหลายที่กำลังนั่งสุมหัวกันอยู่ อย่าไปเสียเวลาวางแผนเอารถถังออกมา อย่าไปเสียเวลาวางแผนเคลื่อนกำลังทหาร ใครจะเข้ามายึดกุมแถวบางเขน กองพันไหนกองพลไหนจะเอามาจากกรมทหารราบไหนจะเอามาจาก ภาคกรมทหารราบที่2กรมทหารราบที่1จะดูแลตรงไหนขี้เกียจครับไม่ต้องไปวางแผนหรอก ให้มันจัดการไป ตามที่มีกฎหมายกำหนดไว้นี่แหละครับผิดก็ว่าไปตามผิดมันมีเรื่องร้องอยู่แล้ว มันมีเรื่องร้องอยู่แล้วในสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติร้องวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 นี่ชี้เป้าให้ขนาดนี้แล้วนะนี่ยังไงมางุมมางาหลานี่พวกลุงทั้งหลายเนี่ยจะมางุมมางาหลาไปทำไม แล้วไม่ต้องขู่เขาทางออนไลน์ก็ไม่ต้องขู่เขาลงมือเลยครับ เดี๋ยวก็จะบอกนะ เดี๋ยวนายใหญ่ทักษิณเนี่ยบอกโอ้ยอย่าไปสนใจหมาเห่ามันไม่กัดนี่เห็นไหมเขาบอกอย่างนี้หมาเห่ามันไม่กัดนี่เห่าทั้งวันเขาบอกเอาละครับนี่คือกรณีของนายเศรษฐาทวีสิน